ที่ราคาประเมินตลาด 12 ล้าน ต้องการขายฝาก 6 ล้าน เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าแปลงเนี้ยรับได้ไหม ที่แปลงนี้อยู่แถวคูบอนมีนบุรีนะครับ แปลงที่ดินที่เรามาดูตรงเนี้ยทางเข้าเป็นโครงการของ AP นะครับขึ้นเพียบเลย บอกเลยว่า location เนี่ยค่อนข้างดีมากเลย แปลงเนี้ยครับจาก map ที่ผมอยู่ห่างจากสนามกอล์ฟปัญญารามอินทราเนี่ยเพียงแค่ 5 กิโลเอง ตอนนี้เรามาถึงที่ดินจริงแล้วนะครับ สิ่งที่เห็นคือว่าเคสเนี้ยเขาเป็นผู้รับเหมาเนาะเขาเอาที่ดินเขามีอยู่เนี่ยมาทำทุกคนจะเห็นจากที่เราขับรถเข้ามาเนี่ยคือทางเข้าเนี่ยมันไม่ค่อยสวย สิ่งที่เราต้องเช็คเพิ่มเติมของแปลงเนี้ยอาจจะเป็นเช็คเรื่องทางเข้าออกว่าที่ตาบอดไหมหรือว่ามีภาวะจำยอมหรือเปล่า คือทำเลดี แต่ว่าด้วยตัวสภาพที่ดินเนี่ยอาจจะมีสิ่งก่อสร้างของเจ้าของที่อยู่มีเป็นพวกอุปกรณ์ก่อสร้างหรือจากที่เรามาดูกันแล้วครับทุกคนลองคอมเมนต์เข้ามาว่าถ้าเป็นคุณเนี่ยคุณจะรับไหมครับ ส่วนใครที่สนใจนะครับอยากดูรายละเอียดแปลงนี้เพิ่มเติมนะครับสามารถทักมาช่องทางด้านล่างได้เลยนะครับ